สวัสดีครับ ผมอ้นนะครับ Attapong อัตตกิจกุลครับ ตอนนี้อายุ ยี่สิบ ปีแล้วกำลังศึกษาอยู่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญครับ ชั้นปีที่ สี่ แล้ว คณะบริหารธุรกิจครับผม ตอนนี้ผมบ่าได้มาติดนะครับหนึ่งใน ยี่สิบสี่ คนนะครับ ในรายการของ True Academy Academy Fantasia ครับ ซีซั่นที่ แปด ครับ เป็นคนที่ ง่ายๆครับ สบายๆ แล้วก็ค่อนข้างจะ จริงใจ เปิดเผย แล้วก็ ไม่ค่อยซีเรียส เป็นคนไม่ค่อยซีเรียสกับอะไร มากครับ ก็ค่อนข้างจะเป็นคนที่สบายๆ ถ้าเกิดโลกกำลังจะแตกนะครับ ตอนนี้ผมก็คงจะคิดถึงเรื่องครอบครัวก่อน ก็อยากมีเวลากับครอบครัวให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็มีเวลากับคนที่ผมรักให้มากที่สุด ก็พยายามจะหากิจกรรมทำด้วยกันให้มากที่สุดเลยครับ ผู้หญิงที่ ผมเห็นครั้งแรกเนี่ย แล้วก็จะรู้สึก โอ้ย ชอบมาก ก็จะเป็นแนวลักษณะแบบ หุ่นดีนะฮะ หุ่นดี แล้วก็ค่อนข้างจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง เป็นคนที่แต่งตัวเก่ง แล้วก็เป็นคนที่ยิ้มยิ้มเก่งนะครับ ครับผม ผมเป็นคนชอบวาดรูปครับ วาดรูปไปทุกที่เลย แต่มีรูปหนึ่งที่ผมวาดตลอด แต่จะเป็นอาจจะแบบเป็นในรูปแบบแปลกๆ อิริยาบถแปลกๆ ก็จะเป็นรูปหมูครับ หมูน่ารักน่ารักเลยว่าเป็นหมูกระโดดเชือก หมูวิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คงหนีไม่พ้นคุณพ่อคุณแม่ครับ ที่เป็นฮีโร่ในดวงใจของผมนะครับ ก็ท่านก็เป็นคนเป็นคนที่เก่งมาก แล้วก็อีกสิ่งสิ่งสิ่งสำคัญคือท่านก็เป็นเป็นผู้มีพระคุณของผมด้วย ผู้หญิงในฝันของผมก็จะเป็น ผู้หญิงที่ค่อนข้างจะคุยกันรู้เรื่องนะครับ แล้วก็ มีความคิดที่แปลกๆ แล้วก็ คือแปลกกว่าคนอื่นนะครับ ผมชอบอะไรที่เป็นคนที่มีเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง แล้วก็แต่งตัวเก่งครับ ก็คุยกันรู้เรื่อง ยิ้มยิ้มง่าย แล้วก็นิสัยดีประมาณนี้ครับ ช่วงเวลาที่ผม happy สุดๆ ก็คงเป็นช่วง ที่ผมได้ตามแฟนไปเรียนมหาลัยเดียวกัน เพราะว่าผมเป็นคนค่อนข้างจะติดเพื่อนนะ พอติดเพื่อนปุ๊บมีแฟนก็ไปติดแฟนแทน ก็ผมก็จะทำทุกอย่าง เพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกัน คือตามกันไปง่ายๆครับ ผู้หญิงที่ จะชนะใจผมได้ก็ต้องเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างจะ จริงใจ คือผมแค่เป็นคนไม่ค่อยซีเรียสอะไรมาก แต่ อย่างเดียวที่ผมจะรับไม่ได้คือเรื่องความความซื่อสัตย์ครับผม เดทที่เลิศที่สุดก็คือการที่ผมได้ขับรถ โดยกระทันหันเลยนะ คิดว่าแบบ เอ้ย วันนี้อยากไปกินอะไรริมทะเล ก็ขับรถไปเลย แล้วก็ไปนั่งกินทะเลกัน กินกินลมทะเล แล้วก็นั่งหาอะไรทานกันสองคน ยามประมาณค่ำๆเย็นๆครับ ไม่มีใครเลยก็มีอยู่สองคน ส่วนเดทที่ไม่ค่อย เรียกว่าแย่ๆครับก็ไม่ค่อยมีนะครับส่วนใหญ่ผมเป็นคนที่ แค่ได้อยู่ด้วยกันก็ก็ถือว่ารู้สึกดีละไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ตามแค่ได้เจอหรือว่าใช้ เวลาร่วมกันก็ถือว่าโอเคละครับผม เรื่องที่ทำให้ผมรู้สึกรำคาญใจมากที่สุดนะครับ คงเป็น เรื่องของ คนอื่นเรื่องของตัวเองอะไรก็ได้ที่มันเป็นเรื่องทุกข์อะครับ อย่างคนอื่นเป็นเรื่องทุกข์มาเล่าให้ผมฟังอะไรเงี้ย ผมก็จะรู้สึกไม่ค่อยดีแต่ไม่ใช่ว่ารู้สึกรำคาญเขานะก็จะรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วก็อยากจะให้มันผ่านๆไปคือจะหาทางออกให้เขา เรื่องผมผมก็ไม่ชอบความทุกข์ผมชอบอะไรที่มันไม่เครียดไม่ซีเรียสมาก ก็อยากจะแก้ให้มันผ่านๆไปจบครับผม สามเพลงนะครับที่ผมฟังบ่อยแล้วก็อยู่ในพอร์ตผมตลอดเวลาเลยก็จะมีเพลงแรกก็จะเป็นเพลงอของเพลงจีมนะครับของ True F True Academy Fantasia นะครับเพราะว่าผมก็เป็นหนึ่งในยี่สิบสี่นักล่าฝันที่ได้มีโอกาสเข้ามาในบ้านก็จะค่อนข้างจะฝึกซ้อมบ่อยๆแล้วก็เป็นเพลงที่ดีแล้วก็ปลุกกำลังใจผมได้ดีมากเพลงที่สองก็จะเป็น Soulmate นะครับของนาตาชาครับเป็นเพลงที่เพราะมากแล้วก็สื่อถึง ความความความรักได้ดีครับเพลงต่อมาเพลงสุดท้ายก็จะเป็นเพลงเจ้าหญิงครับของบอยโกสิยพงษ์เป็นเพลงที่ผมอยากจะร้องให้กับ ผู้หญิงที่ที่ที่ผมชื่นชอบผู้หญิงที่ผมปลื้มผู้หญิงที่ผมรักครับ ขอให้ค่ำคืนนี้มีแต่เรา อยู่เคียงใต้แสงดาวและมีความรักให้กันและกันในเธอเป็นดังเจ้าหญิงในใจฉันและจะมีเธอเท่านั้น ประมาณนี้ครับสำหรับสิ่งที่ผม เคยทำให้กับสาวที่ผมจีบนะครับแล้วทำให้เขารู้สึกคลั่งมาก ก็คงหนีพ้นตอนที่มีครั้งหนึ่งผมไปสวนสาธารณะแล้วก็เป็น first kiss ของ first kiss ของผมมันเป็นตามตามความรู้สึกจริงๆก็เป็นความรู้สึก ความรักที่ผมแสดงออกอย่างจริงใจจริงๆครับ เรื่องที่ ผู้หญิงทำแล้วแล้วผมแล้วผมรู้สึก ไม่เข้าใจอ่ะก็คงจะเป็นเรื่องอารมณ์ลักษณะแบบ นอยหรือว่าแบบ จู้จี้จุกจิกบ้างมากเกินไปอะไรครับแต่คือถ้าเกิดแบบเป็นความพอดีมันก็จะมีความน่ารักอยู่ในตัวแต่บางทีถ้ามันมากเกินผมเองก็จะเอ่อมันก็ไม่ไหวจะเคลียร์เหมือนกันครับผม อีกสิบปีข้างหน้าผมมองตัวเองเลยนะครับก็จะเป็นลักษณะ ผู้ชายที่ ผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้วก็ ผ่านในสิ่งที่ตัวเองต้องฝึกฝนมาเยอะแล้วก็พร้อมที่จะดูแลครอบครัว พร้อมที่จะมีครอบครัวคนคนหนึ่งแล้วก็ รู้สึกว่ามีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบแล้วก็เต็มที่ไปกับมันครับ สิ่งที่เป็น จุดสำคัญที่ทำให้คนที่มาพบเห็นผมครับ แล้วก็รู้สึกรักผมก็คงเป็น สิ่งที่เป็นความเป็นตัวตนของผมครับ ก็เป็นความที่เป็นตัวตนที่ชัดเจน แล้วก็ จริงใจครับผม ก็อยากจะฝากถึงสาวๆทุกๆคนนะครับผมเองก็เป็นหนึ่งในห้าสิบคนเป็นหนุ่มโสดในฝันของ Cleo นะครับ ผมเองก็ อยากจะ present ความความเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด ก็อยากจะให้ทุกคนมาช่วยให้กำลังใจผม แล้วก็ช่วยโหวตให้ผมด้วยนะครับ ก็แล้วเจอกัน ที่งานนะครับ สบัดบ๊อบ บ๊ายบาย